เราจะพาไปดูว่าใน
ไหม
สวนของเราเนี่ย นอกจากปลูกผักปลูกอะไรเสร็จแล้วนะมีขี้เหล็กมีอะไรมีมะพร้าวมีอะไรเราก็ยังมีบ่อปลาหรือบ่อน้ำที่เลี้ยงปลาตามธรรมชาตินะครับ
ครับ โอ้ ครับผม
และบางครั้งบางคราวเราก็จำเป็นต้องหาโปรตีนจากเนื้อสัตว์
อ่าเนื้อสัตว์
เราก็อาศัยเนื้อปลาเนี่ยเป็นหลักครับ
อืมอ๋อครับ
โดยจากบ่อนี้และการมาหาปลานั้นอ่ะถ้าจะไปทอดแหหรือหว่านแหมันก็ลำบากหน่อยเราจำเป็นต้องหาอะไรฮะเครื่องไม้เครื่องมือชนิดใหม่
ครับผม อ่า
ที่เขาใช้กันในอีสานของเราเนี่ยเขาเรียกว่าลอบนะครับเนี่ย
นี่คือลอบ
ครับสำหรับดักปลาที่จะเดินทางข้ามไปข้ามมาอย่างผมผมมันมีสองบ่อ บ่อนี้ครับบ่อใหญ่อันนี้บ่อเล็ก
ครับ
ปลากับธรรมชาติมันจะเดินทางไปมาหาสู่กันเราก็เอา
อ๋อ
ลอบเนี่ยมาดักตรงทางเดินของเขา
ครับ
ทางไปทางมาของเขาเราก็พอได้โปรตีนมาจากปลาบ้าง
โอ้ ครับผม
แล้ววันนี้หลังจากนี้เสร็จโดยเฉพาะหลานๆสองคนเนี่ย
ครับ
เขาชอบทานปลาหม้อปลาร้านะครับ
โอ
<laughs> เพราะว่า
้
อยู่อีสานต้องรู้จักทานปลาหม้อปลาร้าเพราะปลาหม้อปลาร้านี้ถือว่าให้ให้โปรตีนสูง
ครับ
สร้างเซลล์สมองได้ดีนี่แหละมันยุคใหม่เนี่ย
อืม ครับ
จำเป็นต้องสอนเด็กให้รู้จักนิดนะ
อ๋อ
นอกจากตัวลอบตัวนี้ยังมีอันนั้นอีกเขาเรียกอีหลงฮะ
อันนี้คืออะไรครับปู่
อันนั้นสำหรับตั้งไว้สำหรับดักปลาเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าในน้ำลึกหน่อย
ครับ
ถ้าน้ำตื้นน้ำอะไรก็ใช้ลอบนี้ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้จะได้ปลามากน้อยเท่าไหร่นะเพราะเราไม่ได้ไล่
ครับ
ปกติเราจะไล่จากบ่อเล็กมาหาบ่อใหญ่หรือ
อ๋อ
จากบ่อใหญ่ไปหาบ่อเล็ก
ครับ
แล้วก็ ปลานี่จะติดลอบเยอะโอ้ได้มาเยอะเลยวันนี้ได้กี่ตัวเนี่ย
ปลาอะไรปลาอะไร
ปลานิลอ่ะ
เอ
เออได้กี่ตัวเนี่ยนับดูสิ
อ ทำนี่นะดิ
ถูกไหมเออ
ตัว
ใช่เปล่า
เออได้ห้าตัวเอาเอาเอา
หนึ่งสองสามสี่
วันนี้ได้น้อยไม่เป็นไรพอต้ม
สี่ตัว
ว้าวใช่หรือเปล่านี่ไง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 
เอาตรงนั้นน่ะอีหลงได้ไหมอ้าว
เฮ้ยเล็กใจอยากกินไหม้
โอ
อยากกิน
โอ้อีหลงได้เยอะ
เฮ้ย
เห็นแค่
ดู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 
เหมือนกันเนี่ย
นี้ก็อยากกินแล้ว พี่นัทค
ว่าไงคะ
วันนี้เราจะไปทำขนมกันนะคะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริงค่ะ
ขนมอะไรอะคะ
ไม่บอก
อ้าวอยากรู้อ่ะ
อยากรู้เราก็ไปกันเลยไหมคะ
ไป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 ด้วยเปล่า
ไป
โอเคไปไปทำขนมกัน โอ้ต้นคาต้นกา นี่จะพาพี่ไปไหนเนี่ยฮะ
เดี๋ยวก็รู้เองแหละค่ะ
จริงป่ะโอเคไปไหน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  โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ยขาวๆนั้นเลย ไม่ใช่ผิวนะหัวโอ้ย ผมพูดเล่นนะครับผมพูดเล่นผมพูดเล่นนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้นี่นี่คือขนมอะไรอะฮะ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้ออ๋อลองชิมไหมชิมไหมชิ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 มเอาชิมไหมชิมใหม่ดิ เอาข้าวเกรียบปากหม้อเป็นไงคะอร่อยไหม เอาชิมบ้างดิชิมบ้างชิมบ้างชิมบ้าง อืม อืมเป็นไงบ้างรสชาติดีมากเลยนะฮะ ข้าวเกรียบปากหม้อ ทำมานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
จากปีแล้วครับ
ตั้งแต่พ่อเจ้าแม่เลยล่ะค่ะ
โอ้ย
อันนั้นนานแบบนั้นล่ะค่ะ
ดีครับอยากจะพูดนะครับว่ามันมีส่วนผสมอีกอย่างนี้ครับแม่ครับ
มีแป้งข้าวเจ้าค่ะแล้วก็มีน้ำเปล่าแล้วก็มีเกลือเล็กน้อยค่ะ
ครับผม อ่า อืมอันนี้คือเฮาใส่น้ำเพิ่มได้ไหมโอ
จ้ะ
้
ให้แป้งมันแตกออกแล้วก็จึงค่อยไปใส่หม้อขวดขวดได้ผ้าผ้ากระพาอันอื่นก็ไม่ได้เด้อค่ะ
เอา ครับต้องไปผ่ายังครับ
ผ้าไหม
ผ้าไหมเลยโอ้ต้องเป็นผ้าไหม
ค่ะ อย่างอื่นก็ไม่ได้
เป็นยังครับเฮาต้องใส่ผ้าไหมครับแม่
มันผ้าไหมมันบ่รอดมันมันลื่นดี
มันมัน ผ้าไหมมันลื่นมันนั่นมีใยค่ะมันมีใยแล้วมันถูกน้ำแล้วมันลื่นถ้าผ้าธรรมดามันจะติดแทะไม่ได้ค่ะ
โอ้มีใย ครับผมครับผมเนี่ย
ค่ะ
แม่จ๋าเขาต้องทิ้งไว้ประมาณจากนาทีครับค่อยเอาขึ้นมาได้เนี่ย
จ้า
สามนาทีค่ะ
สามนาทีเนาะโอ
จ้าเอามาจัง้ซี่
แผ่นละสามนาทีค่ะ
ภายในสามนาที
แตก
คนแบบนี้จัง
แตก
อยากคนเหรอ
เอากวดก่อน
อยากคน
ลองลอง
กวดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองลองเดี๋ยว
กวดก่อน
ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
กวดก่อน
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายจะให้คนนะ
เออเดี๋ยวเทกันดูนะ ต้องคนนี้นะ มาครับผมลองเบิ้งนะครับคุณแม่ครับ โอ้งามเลยเนาะหมายถึงนะ
แป้งละเอียด
คนลอยเอ็ดไว้แล้ว
โอ้
แป้งละเอียด
ย มันอยู่ที่หน้าตาเออ ผมบอกเจ้าแล้ว ผมบอก
ว่าใครมีลูกสาวที่จะไปกินทอดไข่บ้านเถอะดอกแม่
ว้าว
นี่มันว่ามีลูกสาวอะแม่เสียใจตอนนี้ล่ะ
โอ้ย
เสียดายรอลูกเคยจังเล
เสียดายเนาะเสียดายเสียดายโอ้ย
ย
เขาตากไว้โดนแล้วแม่
จะตักอันก็เป็นมือพวกลาเนี่ย
เป็นมือมันเดียว
จ้าอันนี้อันนี้แนวที่ทอดอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวผมเบิ่งนะ ตากออกมาปุ๊บเนี่ย
จ้าเป็นอันนี้
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้
มันแห้งแล้วมันที่เป็นแบบนั้น
เอาวันนี้เขาเดี๋ยวมาโทษกัน
คุณลูกเขยขาทำแบบนี้ค่ะ
โอ้ต้องกดนะครับแม่โอ
ค่ะกดให้มัน้แบนค่ะ
ครับผมครับผม
โอ้ลูกเขยนี่
หน้าตานี่ถือได้ว่าแบบว่าไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่ซ้ำใครเลยนะครับเป็นข้าวเกรียบปากหม้อของชุมชนบ้านขี้เหล็กใหญ่ของจังหวัดชัยภูมินั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับต้นข้าวครับอยากทำอีกไหม
อยากค่ะ
เพราะอะไรจ๊ะ
ก็มันสนุกดีอะค่ะ
เออแล้วหนูล่ะ
อยากทำอีกเพราะมันเพราะมันอร่อย
สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับขอบคุณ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 ครับ จะพาพี่ไปไหนอีกเนี่ยฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอ
จริง
ฮะ
ยังไม่หมด
จริงอะยังยังมีอะไรอีกอะ
จริง ก็ไปถามยายกันเลย
อะไรนะ
ถ้าก็อยากรู้ไปถามยายกันเลย
เฮ้
เย้
ยไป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 คุณยายมา
อยากตัด
โอ้คุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มาเลยมานั่งนี่ลูก โอ้ขออนุญาตนะคุณยายครับโอ้ คุณยายจ๋าอันนี้คือขนมอะไรครับคุณยาย
เขาอุ้มลุ่ม
เขาอุ้มลุ่ม
จ้า
มันเป็นจังไหนเนาะเขาอุ้มลุ่มบัตรเนี่ยคุณยายครับถามคุณแม่นิดนึงครับว่าที่มาที่ไปของขนมเนี่ยมันเป็นมาจากไหน
เป็นม้าแต่ แต่พ่อแต่แม่แต่บุพเพเพิ่นเป็นบุญพระเวท
อ้าวคุณเวท
บุญพระบับุญพระมหาชาติเพิ่นเอิ้นนะ
ครับผม
แล้วบัดทีนี้เขาอุ้มลุ่มเนี่ยเอาไปใส่กระจาด ขายเทพดา
โอ้ ครับ
เทพดาแล้วบัดทีนี้ตอนชูชกเพิ่นลงหมายขอ
ครับ
เพิ่นเลยมาขอว่า ขอเขาอุ้มลุ่มเนี่ยบัดทีนี้กระจาดมีเก้ากระจาด
ครับ
ก็ไปยายทุก ขายเทวดา
โอ้คุณยายจ๋าขอลองสิมึงเลย
จ้ะ
อ่ะชิมดูชิมดูมาอร่อยไหมอ่ะชิมดูให้น้องให้น้องด้วย
เอาก้อนก้อนนี้
อ่ะชิมดูไหม ไม่เอาเหรอชิมดูได้ อืม
อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อ่า อืม
นี่ทำยังไงอะคะถึงจะมันเป็นก้อนแบบนี้ได้
ครับ
ก็มาผสมเนี่ยผสมกับน้ำตาล
อืม
แล้วก็ปั้น ปั้นให้มันเป็นก้อน
อืมคุณแม่จ๋ากว่าจะมาเป็นก้อนเนี่ยมันต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ก็ ก็คั่ว คั่วให้มันแตก
ครับผม
คั่วกระตอกแตก
อ่า
คั่วกระตอกแตกก็ไปฮ้อน
ไปฮ้อนก่อน
ไปฮ้อนก่อน
อ่า
เอากระแตงฮ้อน
เอาตะแกรงฮ้อน
ฮ้อนแล้วก็มาเจ็บกาก
ครับ
มาเจ็บกากแล้วก็มาทง
โอ้
มาทงแล้วก็ปั้น
บ้าน
ปั้นเป็นก้อน
เป็นก้อนอย่างที่เลย
ค่ะ
เขาเนี่ย
ค่ะ
เรากินเลย
ก็กินเลย
โอ้คืองานชนะบ่เนี่ย
ค่ะ
โอ
เออกั้นค่ะ
คุณยายจ๋าน้ำอ้อยเนี่ยเพิ่นแบบว่าไปเคี่ยวมาตั้งไหน
ต้มให้มันละลาย
เอาใส่เบิ้งใส่เบิ้งครับ โอ
เดี๋ยว้
ต้องใส่หลายเพื่อแบบว่าให้ปั้นก้อนได้เนาะ
จ้ะ
ถ้าใส่หน่อยมันก็ปั้นมาได้เนาะแล้วแม่เฮ็ดเข่าเนี่ย ช่วงเวลาไหน
ช่วงเวลาบุญพระเวทเดือนสาม
อ่า
มีมีเวลาเดียวเท่านั้น
ครับผม
ปีปีละครั้ง
ปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้ง
โอ
ค่ะ
้ โอ้ย สุดยอดเลยนะเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลย โอ้ น้องทั้งคู่ครับตอนนี้นะฮะพี่นะฮะพุงจะแตกแล้วครับกินของหวานครับเราจะพาพี่ไปไหนอีกครับ
อ๋ออันนี้สุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้คือขนมอะไรคะ
เอ่อขนมข้าวโป่ง
โอ้ข้าวโป่งเป็นไงอะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยไหมคะ
โอเคครับไปไปดูกันเลย ไปเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะอ่าอ่า
โอ้นั่นแหละครับที่เขาเรียกว่าข้าวโป่ง
จ้า
โอ้ขอดูหน่อยครับหน้าตาเป็นยังไงครับคุณยายครับ นี่ข้าวโป่งโอ้หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะคุณยายจ๋าอยากจะรู้มากๆเลยครับว่าที่มาที่ไปของข้าวโป่งเนี่ยมันเป็นมายังไงครับ
อ่า อ่า นี่ก็นี่น้ำน้ำตดหมา
น้ำตดหมาโอ้
จ้า อันนี้น้ำอ้อย
น้ำอ้อย
มะพร้าว
มะพร้าว
จ้านี่ไข่ส่วนผสม
อ๋อ
ค่ะ
เห็นบอกว่า
งาหมดแล้ว
หนึ่งปีเนี่ยจะทำแค่ครั้งเดียวเอ่อทำทำช่วงไหนครับ
จ้า บุญ บุญพระเวท
บุญพเวท
จ้า
อ๋อ
เดือนสาม
เดือนสามใช่ไหมฮะ
จ้า
เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยนะฮะว่ารสชาติของข้าวโป่งเนี่ยจะเป็นอย่างไร
<laughs> จ้า ชิมเลยชิมเลย แซ่บบ่
โอ้แซ่บอยู่ โอ้ยขอทาอยู่ขอทาอยู่จานเนี่ย เอาฮะเห็นไหม
อ
เออ
ร่อยมากเลย
แซ่บปะ แซ่บปะโอ้ยยัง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  คุณแม่จ๋า
จ้า
อยากรู้ดีครับว่าวิธีขั้นตอนในการเฮ็ดเนี่ยมันเฮ็ดจังไหนครับ
เอากับมาเขาก่อน
ครับ
แล้วก็มาหนึ่ง
อ่า
มาหนึ่งแล้วก็เอามาใส่ครก
ใส่ครก
ครกมอง
อ่า
นะ เอาน้ำตดหมาใส่
น้ำตดหมา
จ้า
เดี๋ยวก็เลยก็น้ำตดหมาเนี่ยที่มาที่ไปของน้ำมันเป็นมาอย่างไงครับ
มันก็ซอยให้ข้าวโป่งเนี่ยมันบ่กรอบ
แล้วก็อ๋ออ๋อ
ให้มันหอม มันมันจะบ่แตกมันก็แซ่บน้ำ
ครับผมอ่ะต่อไปครับเป็นยังครับ
แล้วก็มาตำแล้วก็ใส่น้ำอ้อย
น้ำอ้อยอ๋อนี่เป็นน้ำอ้อยก้อนเนาะ
จ้าน้ำอ้อย
ครับ
ใส่มะพร้าวใส่งา
มะพร้าวน้ำ อ่า
จ้าแล้วก็ใส่ไข่
ใส่ไข่น้ำ
จ้า
โอ้เท่านี้
จ้าเท่านี้แหละ
เราตำตำตำใส่กัน
ก็ตำตำ
โอ
ตำใส่กั้น ตำได้ที่แล้วก็มาปั้น
แล้วก็มัน ออกมาปั้นนะฮะ
จ้าปั้นใส่ถาด
โอ้ครับผมบ่บ่ยากเนาะ
บ่ยากหรอก
บ่ยากบ่ยากบ่ยาก
แล้วก็ม้วนน้ำ
ม้วนน้ำ เฮ้ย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  นี่ก็เป็น ขั้นตอนนะครับถือว่าหนึ่งวันนะครับก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะแล้วก็
หนึ่งวัน จ้า
สามารถนำไปย่างได้ปิ้งได้
จ้า
พอได้
นะครับนี่เป็นขั้นตอนในการปิ้งนะครับอ่าเราประมาณใช้ไฟเนี่ยแรงประมาณไหนครับ
ปานกลางค่ะ
ปานกลางนะฮะ
ถ้าเลี้ยงหลายก็ไม่
นี่ก็ถือว่าเป็นอาหารประเพณีนะครับซึ่งหนึ่งปีเนี่ยจะมีแค่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยนะที่ได้มาเรียนรู้นะครับวิธีการทำขนมแบบไทยๆของเราในวันนี้นะครับซึ่งแบบว่าเหมือนกับว่าเราสืบทอดจากรุ่นเก่าๆจนไปถึงปัจจุบันเนี่ยสุดยอดมากเลยต้นข้าวจ๋าพี่ถามจริงนะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างได้มาทำขนมทั้งสามอย่างวันนี้
จ้า
อมวันนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็สนุกด้วยค่ะ
อืม
อืม
ชอบขนมไหนมากที่สุด
ชอบขนมข้าวโป่งมากที่สุดค่ะ
อ๋อ เพราะอะไรถึงชอบคะ
ก็มันรสชาติอร่อยอะค่ะ
อ๋อ เป็นไงบ้างครับสุดหล่อวันนี้
ก็อร่อยมาก
เราต้องขอบคุณมากๆเลยครับที่ให้ความรู้เราในวันนี้นะครับขอบคุณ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 ครับแม่จ๋าสวัสดีครับเย้
ค่ะ